ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราโดยเฉพาะพื้นที่กองทัพภาคที่สองล่าสุดนั้นมีรายงานออกมาครับว่าเขมรบุกย่องคลานเงียบลอบกัดเปิดฉากยิงฝั่งไทยเราก่อนอีกแล้วซึ่งก็มาเข้าเรื่องกันเลยครับเข้าเรื่องกันเร็วหน่อยเพราะเป็นรายงานล่าสุดจากทางฝั่งกองทัพบกและก็แนวหน้าที่อยู่ในพื้นที่ก็มีรายงานออกมาครับว่าตอนนี้พื้นที่ส่วนของภูผีและแนวรบผามอยแดงนั้นให้ทุกส่วนเตรียมพร้อมเพราะฝั่งของเขมรเองมีการยิงปืนเล็กก่อกวนไทยเรา สามสี่ นัดโดยเรื่องนี้ก็เป็นฝั่งกองทัพบกที่มีรายงานออกมาครับว่ามีการตรวจพบทหารกัมพูชาจำนวนสี่นายด้วยกันคลานเข้ามาที่มั่นฐานไทยเราและก็มีการยิงปืนเล็กเข้าใส่ได้จำนวนสามนัดเมื่อเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีซึ่งก็ห่างจากแนวรั้วลวดหนามไทยเรา หนึ่งถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรในพื้นที่ตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษนี่ก็เป็นรายงานอย่างเป็นทางการของกองทัพภาคที่สองไทยเราหลังจากที่ได้ยินเสียงปืนเขมรดังมาก่อนหน้านี้แต่ว่ารายงานอย่างไม่เป็นทางการจากแนวหน้าครับเขาก็มีการบอกว่าเสียงปืนเนี่ยดังขึ้นเป็นชุดที่ผามอยแดงและก็ภูผีซึ่งฐานไทยของเราที่ประจำการอยู่ในแนวนั้นเนี่ยก็สังเกตการดูว่าเกิดอะไรขึ้นก็มีการตรวจพบว่าฐานกัมพูชาครับ สามถึงสี่ คนมีการคลานเข้ามายิงใส่ลวดหนามยั่วยุเป็นชุดเลยเพื่อที่จะให้ฐานไทยเราตอบโต้แต่ว่าไทยเราก็ยังคงนิ่งอยู่นะครับเรียกว่าเป็นการก่อกวนครั้งแล้วครั้งเล่าก่อนหน้านี้เป็นการก่อกวนในเรื่องของทุ่นระเบิดแต่ว่ารอบนี้ก่อกวนในเรื่องของการยิงเลยแล้วก็มีการคาดการณ์ออกมาครับว่าเป็นการยิงยั่วยุเพื่อยิงทดสอบปฏิกิริยาการตอบโต้ของฝ่ายไทยแต่ว่าฝ่ายไทยไม่มีการยิงตอบโต้แต่อย่างใดและก็ยังคงเฝ้าติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตอนนี้เนี่ยในพื้นที่ภูมะเขือก็เหมือนมีการเตรียมความพร้อมกันแล้วนะครับมีการระดมกำลังซึ่งหลายท่านเนี่ยอาจจะสงสัยกันนะครับว่าเขมรยิงก่อกวนเราทำไม สามสี่ นัดแล้วการก่อกวนแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเพิ่มความครุกรุ่นและก็เกิดการปะทะกันได้แต่ข้อสงสัยนี้ก็คลายออกมาแล้วนะครับที่บอกว่าทำไมฐานไทยเราถึงไม่ยิงตอบโต้ก็เพราะว่าเราเนี่ยมีการย้ายคูเลตป้อมปราการใหม่เขมรก็เลยไม่รู้เลยว่าตอนนี้เราอยู่ไหนเพราะปกตินั้นจะประจันหน้ากันในระยะ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรซึ่งก็เลยทำให้เขมรยิงปืนเล็กเพื่อที่จะให้เราตอบโต้ทำให้รู้ตำแหน่งของเราในทันทีเพราะว่าเราย้ายคูเลตใหม่ย้ายป้อมปราการใหม่ซึ่งพอเขมรรู้จุดเนี่ยก็จะมีการตั้งป้อมปืนใหญ่ใส่ไทยเราก็ได้ในจังหวะที่ปะทะกันนี่ก็เป็นรายงานแบบคร่าวๆนะครับที่แนวหน้าอัปเดตออกมาโดยก็เป็นยุทธวิธีทางทหารนะครับคลำหาทางเพื่อยิงปืนใหญ่แต่สิ่งที่เราทำได้ดีก็คือไม่มีการตอบโต้แต่อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ต้องมีแบบให้มันได้สัดส่วนกันบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเขมรจะยังไม่รู้ตำแหน่งที่ตั้งป้อมปราการของเราเพราะว่าเราย้ายตำแหน่งแล้วตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่ครับก็เรียกว่ามีแนวโน้มสูงเลยที่จะเปิดเราในไม่ช้าเพราะอยากรู้ที่ตั้งป้อมปืนของเราปืนใหญ่ก็เลยมีการยิงปืนเล็กเข้ามานะครับแล้วก็ใช้กล้องส่องเพื่อดูหาพิกัดแต่เขมรก็ฉลาดอยู่อย่างหนึ่งนะครับไม่ได้ยิงที่ฐานของตัวเองนะแต่เป็นการย่องเงียบลอบกัดมายิงใกล้ฐานเราเพื่อที่จะไม่ให้เรารู้ว่า ที่ตั้งของเขมรอยู่ไหนซึ่งอย่างที่ผมบอกครับเราไม่ได้ยิงตอบโต้ไปมันก็เป็นยุทธวิธีนะครับถ้าเกิดเราตอบโต้เขมรอาจจะรู้ที่ตั้งปืนใหญ่ของเราได้ถามว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก็มีรายงานจากแนวหน้าออกมาเพิ่มเติมว่าเขมรเนี่ยเริ่มทยอยขนอาวุธหนักและก็เคลื่อนรถ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ประชิดช่องอันม้าและก็พระวิหารแล้วซึ่งไทยเราก็ตึงกำลังนะครับโรงเรียนบางที่ก็เริ่มให้นักเรียนกลับบ้านหวั่นสถานการณ์บานปลายอันนี้ก็เป็นการอัปเดตของพื้นที่กองทัพภาคที่สองล่าสุดเลยนะครับที่มีการอัปเดตต่อเนื่องมาผมเชื่อว่าอีกไม่นานถ้าเขมรเล่นแบบนี้เนี่ยมันคงจะเปิดเราแต่ว่าไทยเราก็อาจจะชิงเปิดก่อนก็ได้นะครับคือเขมรมันเริ่มมายั่วยุแบบนี้เราก็ต้องพร้อมที่จะสวนกลับแบบจัดหนักจัดเต็มไม่ต้องสวนแบบได้สัดส่วนแต่ว่าสวนให้ได้เปรียบไปเลยนะครับคือพอสวนแล้วเนี่ยเอาให้มันจบเร็วที่สุดกับเขมรเพราะถ้าเกิดเราไปรอเขมรเปิดก่อนเขมรเปิดก่อนแบบนี้เนี่ยเราก็ต้องระแวงอยู่โอ้โหตลอดเวลาจนกว่ามันจะถอนเลยผมเชื่อว่ารอบสองกองทัพภาคที่สองและก็กองทัพบกทั้งหมดเนี่ยก็น่าจะเอาจริงเอาจังกับรอบนี้เพราะปล่อยคาราคาซังแบบนี้มันจะไม่จบเอาง่ายๆนะครับก็เดี๋ยวต้องรอติดตามอัปเดตกันอย่างต่อเนื่องและใกล้ชิดเลยกับสถานการณ์พื้นที่กองทัพภาคที่สองตอนนี้ดูเหมือนจะยังตึงกำลังกันเข้มเลยส่วนอีกฝากฝั่งหนึ่งครับทางแม่ทัพภาคที่สองเองก็ออกมากล่าวว่าเขมรดิ้นเฮือกสุดท้ายเตือนนิ่มๆนะพร้อมที่จะจัดการม็อบกัมพูชาถ้าเกิดลามมาถึงภาคอีสานสี่จังหวัดติดแนวเขตชายแดนซึ่งงานนี้พลโทบุญสินพาดกลางครับก็ได้ออกมาบอกว่าเส้นเขตแดนประเทศเดียวกันจะส่งผลทั้งหมดทั้งแนวหากพื้นที่ไหนที่เกี่ยวข้องก็ให้เป็นนโยบายเดียวกันตอนนี้หน่วยปฏิบัติการพิเศษก็เข้าไปดูพื้นที่การรบจริงที่ปราสาทตาควายมาเรียบร้อยเพื่อให้นึกภาพออกว่าจะต้องเข้าตีอย่างไรเช่นเดียวกับกองทัพอากาศนะครับก็ส่งคนไปดูเช่นเดียวกันเพื่อให้เห็นทุกซอกหลืบที่กัมพูชานั้นใช้หลบซ่อนเป็นสิ่งที่เราอัปเดตมาบริเวณพื้นที่ปราสาทตาควายหลักๆเลยที่เขมรอยากจะเอาคืนก็เป็นโซนใกล้กับพระวิหารนะครับแล้วก็มีภูมะเขือแต่ว่าภูมะเขือนั้นเราได้ทำป้อมปราการแบบยิ่งใหญ่เขมรก็น่าจะขึ้นมาไม่ได้แล้วก็ยังมีปราสาทตาควายนะครับที่ยังคงระอุรวมถึงช่องอันม้าเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องระวังไว้เหมือนกันเพราะอย่าลืมว่าตรงช่องอันม้าครับเรายึดพื้นที่ได้มากกว่าเดิมเขมรก็เลยอยากจะเอาคืนก็ต้องติดตามความเคลื่อนไหวกันนะครับเอาละมาติดตามต่อกันที่กองทัพภาคที่หนึ่งกันบ้างล่าสุดเลยครับพื้นที่บ้านหนองจานนั้นกัมพูชาระดมม็อบป่วนแนวชายแดนอีกแล้วซึ่งรอบนี้เสริมกำลังมาด้วยแก๊งแครอทก็เรียกว่ายังไม่หยุดสร้างสถานการณ์เลยนะครับมีการขนชาวบ้านเด็กผู้สูงอายุคนพิการรวมถึงเสริมกำลังด้วยแก๊งแครอทเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นพระจริงหรือว่าพระปลอมเพราะตอนนี้มีรายงานออกมานะครับว่าบ้านหนองจานและก็บ้านหนองยาแก้วเริ่มมีความเคลื่อนไหวจากฝั่งกัมพูชาอย่างต่อเนื่องหลังจากได้รับสัญญาณนัดหมายล่วงหน้าจากผู้นำท้องถิ่นกัมพูชาให้ระดมมวลชนมาปักหลักใกล้แนวรั้วลวดหนามชายแดนไทยโดยก็พบว่ามีพระสงฆ์ชาวกัมพูชาครับจำนวนหนึ่งที่นำเข้ามา พร้อมด้วยชาวบ้านเด็กผู้สูงอายุคนพิการมากกว่าหนึ่งร้อยคนทยอยเดินเข้ามาพื้นที่อย่างต่อเนื่องโดยใช้เส้นทางจากหมู่บ้านเปรยจันทร์และก็หมู่บ้านใกล้เคียงเพื่อเข้ามาปักหลักอาศัยเพิงพักชั่วคราวบริเวณชายแดนตรงข้ามกับบ้านหนองจันบ้านหนองยาแก้วโดยแหล่งข่าวความมั่นคงก็ยังมีการเปิดเผยออกมาอีกนะครับว่าการรวมตัวครั้งนี้เป็นไปตามรายงานที่แจ้งมาก่อนหน้านี้ว่าจะมีการนัดหมายชุมนุมของกลุ่มชาวกัมพูชาเพื่อกดดันทางการไทยอย่างต่อเนื่องหลังจากตลอดช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นมีกลุ่มมวลชนทยอยเดินปักหลักค้างคืนในพื้นที่ชายแดนและก็เคลื่อนไหวเป็นระยะแล้วก็เหมือนเดิมครับการเคลื่อนไหวครั้งนี้มีการสนับสนุนโดยตรงจากนายอุมเรียไตรผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตยเมืองเจยได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานในจังหวัดนั้นรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงจัดเตรียมอาหารน้ำดื่มและก็สิ่งของจำเป็นแจกจ่ายกลุ่มผู้ชุมนุมอย่างไม่จำกัดเพื่อสร้างความมั่นใจว่าพอมาปักหลักแล้วเนี่ยสามารถอยู่ในพื้นที่แบบต่อเนื่องแล้วก็จะไม่ออกไปไหนเลยโดยกองกำลังบูรพาของเราครับก็จัดกำลังลาดตระเวนอย่างเข้มงวดพร้อมกับบินโดรนตรวจสอบความเคลื่อนไหวตลอดแนวเลยเพื่อป้องกันไม่ให้สถานการณ์นั้นบานปลายแล้วเบื้องต้นก็ยังไม่พบการกระทำที่เป็นการยั่วยุหรือว่าใช้ความรุนแรงจากฝั่งเขมรแต่ว่าบรรยากาศเนี่ยก็เริ่มตึงเครียดมากขึ้นเนื่องจากมีการระดมคนเนี่ยมาแบบโอ้โหทุกสารทิศเลยกับเขมรรอบนี้ก็เหมือนเป็นการเปิดสองแนวรบนะแนวรบแรกเป็นกองทัพภาคที่หนึ่งซึ่งก็ไม่น่าห่วงหรอกน่าจะเอาอยู่นะครับแต่เพียงแค่ยังผลักดันออกไปไม่ได้แค่นั้นส่วนพื้นที่กองทัพภาคที่สองเองเราก็ต้องระวังแบบเป็นอย่างดีเลยผมเชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้เขมรเริ่มหาทิศหาทางมากยิ่งขึ้นและก็คิดว่าถ้าเกิดมันไม่มั่นใจเนี่ยมันไม่กล้ามายิงแบบนี้แน่นอนก็เดี๋ยวรอติดตามอัปเดตกันอย่างใกล้ชิดอีกทีหนึ่งนะครับกับพื้นที่ตลอดแนวชายแดนเลยคล้ายกับที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้นะครับยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกเป็นช่วงเวลาที่ต้องจับตาเลยก็เริ่มมาตั้งแต่วันนี้เลยวันที่ยี่สิบสามที่เขมรมีการลุกล้ำมีการละเมิดละเมิดแบบโจ่งแจ้งเนี่ยเราก็ต้องตอบโต้ไปแบบได้สัดส่วนปืนเล็กมาเนี่ยเราก็ต้องขยับปืนเล็กตอบโต้เหมือนกันแต่ก็ต้องไม่ใช่จุดที่ตั้งป้อมปราการที่เราหวังว่าจะถล่มเขมรคืนนี้เนี่ยก็คงทั้งคืนนะครับนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของคลิปนี้กับการอัปเดตสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราและผมเองก็มีเพียงแค่นี้ครับหากคุณผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม่กับข่าวเด่นในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย